สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแกะพัสดุกันเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่า พี่สั่งอะไรไปนะคะ นี่มาจากร้านร้านนี้เลยนะ โอเค อันนี้คือพี่อนุญาตขออนุญาตแกะไว้ก่อนเลยเนาะก็แกะมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นหูฟังเนาะ เอาไว้สำหรับ นี่หูฟังคือน่ารักมากเลยนะทุกคนนะ วันนี้มาแนวที่แบบเป็นพื้นที่นอนเนาะ โอเค นี่ โอเค ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นเป็นหูฟังแบบนี้ มีฟังก์ชันอะไรอย่างนะคะ ก็ข้อหนึ่งสองสามสี่ นี่ก็จะมีประมาณนี้ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นสีที่เราสั่งไปเนาะ จะเป็นสีชมพูนะคะ ในกล้องมันอาจจะมองเป็นสีม่วงนะ แต่ตามจริงมันเป็นสีชมพูนะทุกคน นี่ นี่ ประมาณนี้ โอเค ก็จะมีสายชาร์จมาให้เนาะ มันเป็นหูฟังบลูทูธที่ถูกต้อง อันนี้นะคะ ใช้เป็น บลูทูธก็คือปล่อยเป็นบลูทูธเนาะที่บลูทูธเอา โอเค อันนี้ก็ได้ของแล้วนะคะ โอเค ต่อมาก็จะมาจากร้านนี้ นี่ร้านนี้เลย ก็มาจากร้านน้อง รันเนาะ โอเค เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ อันนี้พี่สั่งเป็นสกูชี่เอามาเก็บเนาะ ชิ้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นที่อยากได้มานานแล้ว แต่ก็เพิ่งจะ มาสั่งเนาะ แล้วดูมีเจ้าแมวเนาะ ผู้ที่กวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค เราก็แกะกันเลยนะนี่ อ้าว ก็อันนี้ก็จะเป็นของแถมมาจากร้านน้องนะคะ ก็นี่ จะเป็น ครัวซอง เอ้ยเดี๋ยว ปังยา พูดผิด ปังยาของไอบูมเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย